ชะอมเบิ่งดูพี่น้องสองกำแม่เจี๊ยบเอาออกมาฝากเราไปขายลูกชิ้นมื้อวานนี้จ้ะ
จ้ะมันงามจ้ะเลยเอามาฝากนี่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกัน เข้ามาแล้วก็ต้องเบิ่งเด้อพี่น้องจ้าบ่เบิ่งบ่ได้เด้เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า
นะพี่น้องจ้ะ ลาบปลาตะเพียนจ้ะพี่น้อง
ลาบปลาตะเพียน
ตะเพียน
ซื้อมาหกสิบบาทตัวซ้ำฝ่ามือนี่สั่นแม่เจี๊ยบแล้วว่ะ
จ้ะ ยืดตัวนี้
พี่น้องเห็นบ่ พี่หัวมัน หัวปลาตะเพียน มัน เลาะอย่างเหยียบ คือว่ามัน มันแซ่บนะ
ช่วงผักเนี่ย ค่ะ
คลิป ไล่บ่ค่อยหมดปานใดดอกพี่น้อง เบิ่งเอาโลด อืม
อืม
เบิ่งดูข้าว
มาพี่น้อง
ซุมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเองเด้อพี่น้อง เพิ่นนึ่งให้กิน
จะดีได้ละจ้ะมีผู้หนึ่งกิน
ข้าวซื้อพี่น้อง
กับบักม่วงพี่น้องเข้าไป
อืมน้อยบักยังก่อน
นั่นบักกอกจ้ะ
ไม่บักกอก อืม ก้อยสุกเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นก้อยดิบเด้อจ้ะ ก้อยกับลาบอันเดียวกัน
อืม เอาพ่อแม่ไปก่อน เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวปะ
เปรี้ยวมองแต่
อืม
ลาบกับม่วงร่วมด้วยกัน
อืมเสียบนะจ้ะกับบักม่วง โอ้โห
มองตามไปดู อืม
ดีปี อืม พริก แซ่บแซ่บพี่น้องลาบปลา ลาบปลาก้อยปลา ก็ ยอดมันจ้ะ
นอนบ่ซื่น ก็อยากนอน โรคขี้คร้าน
โอ้ยมันบ่แม่นโรคขี้คร้านจ้ะ คนเฮาเฮ็ดเวียกมาปีมาชาตินั้นก็เมื่อยแล้วนะจ้ะ
พี่น้องก็สิว่าคือบ่ถ่ายให้เบิ่งอยู่ เอ้ยถ่ายพี่น้องถ่ายของ รถไผรถมัน
นั่นจ้ะ
สิใช้ลูกค้าก็เกรงใจเพิ่น
อืม อืม
เนาะ ของแซ่บ อืม เก็บแล้วได้มาหกตัว ยังไปถึงหนึ่งแล้วจ้ะ
ราคานี่ก็ไปขายของได้ไหมจ้ะพี่น้อง ปลาก็ไปพ่อเพิ่นมาขายจ้ะพี่น้อง มันเสือมีกับเขา
ผมท้องนะ
ขมท้องบ่
ว่ามันลาบ
อืม
แซ่บ
ขมอำลำขมขมปลา ขมท้องปลา
จำเอา แปลกเลยเนาะ เออครบเก็บ
อืม โป่ง โป่งมือกบ ออกเก็บเลย
จะมีละพี่น้องจ้า นี่มาลากับบ่กินได้มื้อนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากพี่น้องกดแชร์นำเด้อจ้าพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบแม่เด้อจ้าหากพี่น้องทุกๆคนเด้อจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้าสิฟ้าวไปเฮ็ดงานแล้วจ้าไปละจ้า